รีวิวหัวเจ็ทพ่นอ็อกซิเจนสำหรับบ่อปลานะครับ ตัวนี้เป็นขนาดข้อต่อ สี่ หุ่น ตัวหัวพ่นสามารถปรับทิศทางได้ ในชุดก็มีท่ออากาศมาให้ครบเรียบร้อย หลังจากนั้นผมก็เอาข้อต่อเกลียวในมาต่อแบบนี้ ซึ่งผมจะเอามาต่อกับปั๊มตัวนี้ครับ เป็นของ SOBO รุ่น ดับเบิลยู พี ห้าพันสอง คือผมใช้แบรนด์นี้มานานและชอบเพราะมันอึดดี การต่อก็ต่อแบบง่ายๆนะครับ ต่อจากท่อน้ำออกตรงนี้เลย หลังจากนั้นก็แค่เอาหัวเจ็ตเนี่ยหมุนเข้าไป แล้วก็เอาท่ออากาศที่เขามีมาให้เนี่ยต่อเข้าด้านบน ประกอบดูความเรียบร้อยให้มันแน่นทุกจุด หลังจากเราประกอบเสร็จหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปก็ยกปั๊มลงน้ำเลยครับ โดยที่ความสูงของหัวเจ็ตไปถึงผิวน้ำเนี่ยไม่ควรเกิน สิบห้า เซนนะ เอาละครับ หลังจากเปิดการใช้งานของตัวปั๊มนี่เป็นไงครับ ตัวฟองอากาศนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะ ดูมันมีความแรงแล้วก็ตัวฟองเนี่ยค่อนข้างละเอียดนะทุกคน และที่สำคัญคือเสียงมันเงียบมาก ให้ทุกคนสังเกตที่ตัวฟองอากาศที่มันฉีดออกมานะครับ ดูมันมีความแรงแล้วก็ตัวฟองนี่ค่อนข้างละเอียดมากเลยนะ เนี่ยดูเพลินๆ และเสียงก็เงียบมากไม่มีการหอนของอากาศเลยเพิ่มอ็อกซิเจนในน้ำให้ปลาได้สดชื่น ที่สำคัญราคาจับต้องได้พิกัดอยู่ที่ใต้คลิป